นี่คุณคุณเนี่ยมันหว,นนหวบลงไปออดอกจำปีนะฮะเนี่ย,ย<า>ที่แรกจะทำกุหลาบแต่เนื่องจากมันยากไปเลยขอเปลี่ยนเป็นจำปีก็พอแลอ้วพวกนี้ไม่ใช่ถ้าเกิดน้อยกว่านี้เอาดอกบัวก็พอเดียว แล้วหนักวัวตุ้มๆนหนักวัวตุ้มๆเลยอวัวตุ้มมก็บอกวัวตุ้มอะไรกันไม่ใช่ครับมันเป็นกุหลาบตนี้ค่ะอนนีอกุหลอันนีเนปอ็ีเนี่ยเนปอีอกี่ดอกดน่อยคกี่ดอกว่าจะเปลี่ยนละเนปีครับนีเนปอีครับนฮะออออนี่เป็นแบบอีกอย่างนะเนี่ดอกดอกกุหลาบะดอกกุหลาบไม่ธรรมชาตินี่ยปั้นดอกเป็นแต่ผมปั้นควายไปจามาเป็นควายได้ นีต่ต่นี่ผมเนี่ยปั้นควายเนี่ยมอบให้องค์ลีภาอีตัวนึ่งใ,ใครนะองลีภาตอนนั้นผมตอนนั้นอยู่ด้วยกัน,น<ง>แล้วก็แล้ว,วองลีภาก็ปั้นแมวน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ย oh. เก็บไว้อยู่เลยท่านปั้นแมวน้ำให้ตัวหนึ่<อ>ทงทำด้วยอะไรทำด้วยเทียนเออทียนเหลวๆเ,เนี่ยมาปั้นผมปั้นเป็นควายท่านปั้นแมวน้ำแลกกันทำไมท่านถึง